สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ สาวอ่อนมาล่า มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ด เค้กเด้อค่ะ Victoria Sponge หรือว่า Sponge Cake เฮาไปเบิ่งส่วนผสมของเฮาเลยค่ะ ว่ามีหยังแหน่ไปกันเลยจ้า ผสมของเฮาก็มีเนย สองร้อยสี่สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็แป้ง Self Rising Flour สองร้อยสี่สิบห้า กรัม น้ำตาล สองร้อย กรัมค่ะ เพราะว่าเราจะใส่แยมนำค่ะ แยมใส่แยมนำก็เลยตัดน้ำตาลลงค่ะ แล้วก็มีวานิลา มีเบกกิ้งพาวเดอร์ มีครีม มีราสเบอร์รี่ แล้วก็มีไข่ค่ะ แล้วก็แยมค่ะ แต่ว่าเอ่อราสเบอร์รี่กับครีมเราจะเอาไว้ตกแต่งหน้านะคะ ไว้ใส่ข้างในมัน ตอนนี้เราก็มาลงมือเฮ็ดเอ่อเค้กกันเลยจ้ะ ออนสิเอาไข่ลงไปก่อนนะจ้ะ ไข่สี่หน่วย มาเฮ็ดเป็นพร้อมกันเลยค่ะเฮ็ดบ่ยากอะค่ะ เนยนี่จะใส่เนยอย่างเอ่อจืดนะคะบ่แม่นอย่างเค็ม แป้งลงไป แป้งร่อนก่อนนะจ๊ะ เจนี่จะเฮ็ดเอ่อ all in one นะคะเลยใส่ผสมร่วมกันทั้งหมดเลยจ้ะ วานิลาจะใส่ประมาณช้อนหนึ่งค่ะช้อน เบกกิ้งพาวเดอร์จะใส่ ช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็สิเอาเนยลงไปเลยค่ะ เฮาสิใส่เค้กเอ่อ ทินนี่สองขนาดนะคะ เพราะว่าเราจะเฮ็ด เอ่อประกบกันเป็นสองชั้นนะคะเฮาสิมาแบ่ง แบ่งเอ่อส่วนผสมของเรานี่ค่ะ เป็นสองถาด ถาดเค้กอ่อนเอากระดาษรองพื้นไว้แล้วค่ะ กระดาษสำหรับเอ่อ เฮ็ดเค้กนะคะแล้วเราก็ ตบหน้ามันลง เฮ็ดบ่ยากนะคะ คันเรารู้วิธีเฮ็ด มันอาจจะบ่เท่ากัน แต่ว่าก็บ่ต้องเป็นหยังค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองนะจ๊ะ ค่ะได้แล้วค่ะเราจะเอาไปอบเลยนะคะ ไปอบเลย นี่ค่ะเฮาเข้าเตาอบ เราจะมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดค่ะ นี่ค่ะเค้กของเฮาจะสุกแล้วเวลาเฮาจับมึง เฮาคมลงไปก็เด้งดับขึ้นมาค่ะเดี๋ยวอ่อนจะเอาไว้พักไว้ใน ในทินนี้ประมาณสิบนาทีแล้วเฮาถึงค่อยเอามาเอาออกมึงนะคะรอให้อันให้มันสุกอยู่ในนี้ไปอีกจักหน่อยนึงจ้ะเห็นบ่ค่ะขอบมันก็เริ่มจะ รอออกแล้วเฮาไว้สิบนาทีแล้วเฮาก็จะมาเอาออกจากแล้วก็พักไว้มันเย็นแล้วจ้ะ นี่จ้าหลังจากผ่านไป อ่า สิบนาทีค่ะเราจะมาเอาออกจากทินเลยค่ะ จากเค้กทินเลย มันยังร้อนอยู่นะคะเราจะไว้ให้มันเย็นนะคะ โอ้ยย่านมุนเนาะ จะใส่สองก้อน คันเราเอาแนวรองก้นมันก่อนมันก็สิบ่ติดก้นค่ะ เอากระดาษรองก้นไว้จะบ่ติดก้นค่ะอย่าหมุนอย่าแตกเด้อค่ะ นี่ค่ะเราจะพักไว้ให้มันเย็น ให้มันเย็นแล้วเราก็จะมาแต่งหน้านะคะ ค่ะเราก็ได้เวลามาตกแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าเรา จะตกแต่งออกมาเป็นหน้าตาน่ากินบ่ค่ะ ออนจะใส่ครีมหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรแล้วค่ะ เราสิมาตีครีมให้มันฟูขึ้นก่อนจ้ะ ได้แล้วจ้ะ หน้าเค้กเขาเลยจ้ะ โอ้ยน่ากินเนาะ เดี๋ยวเอาอันบ่งามขึ้นก่อน ยืดแต่ <laughs> not pretty one <laughs> เอาอันบ่งามขึ้นก่อนจ้ะงามไม่แต่งหน้าจ้ะ ก็ใส่แยมลงไปค่ะสตรอเบอรี่แยมนะจ้ะ อืมน่ากินนะคะ ค่ะแยมให้ทั่วเลยจ้ะ เราก็จะใส่ครีมลงไปเลยจ้ะ แล้วก็จะใส่ราสเบอร์รี่หยองเลยจ้ะ ใส่สตรอเบอรี่ก็ได้เด้อค่ะผู้ใดมีสตรอเบอรี่แล้วแต่ผลไม้เฮามักจ้ะ <laughs> ง่ายตึ้ม โอ้ยอยากให้พี่น้องมากินนำเด้ แต่แซ่บเนาะ จ้าได้แล้วจ้ะ ปกเลยจ้า โอ้ย <laughs> สูงเกินไปวะ นี่จ้า เดี๋ยวฮ้อนเฮาสิฮ้อนด้วย icing sugar ค่ะ แล้วก็เอาราสเบอร์รี่มาหยองจักหน่อยค่ะ แต่งตกแต่งให้งาม จ้าแล้วละจ้า จ้าแล้วละจ้า